ประพฤติตนให้ดีงามมีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามลักทรัพย์ผู้อื่นจงเข้มแข็ง มากกว่าที่จะอ่อนแอข้อ3ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตว์ต่อภรรยาของตนเองข้อสห้ามพูดบทมดเ็็จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อหห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย